ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ผิดซ้ำซากของก้าวไกล ยินดีต้อนรับพรรคก้าวไกล พวกคุณได้เข้าสู่โลกการเมืองที่ล้าหลังตามที่พวกคุณได้นิยามเอาไว้แล้ว รู้สึกผิดหวังเล็กๆครับ ที่พรรคก้าวไกลหวงตำแหน่งทางการเมืองจนทำลายอุดมการณ์ของตัวเอง สิ่งที่เคยพร่ำพูดตลอดต่อเนื่องมาตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่ มาถึงพรรคก้าวไกลวันนี้ไม่มีความหมายอะไรอีกแล้ว พวกคุณไม่ต่างนักการเมืองโบราณรุ่นป๋าเหนาะที่ใช้วิถีทางเพื่อรักษาตำแหน่งทางการเมืองเอาไว้ สำหรับพวกคุณที่ยกตัวสูงส่งกว่าคนอื่นมาตลอดแต่พฤติกรรมไม่ต่างจากการเมืองยุคก่อนถือเป็นเรื่องน่าละอายอย่างยิ่ง ครับ พรรคก้าวไกลออกแถลงการขับรองอ๋องหมูกระทะออกจากพรรค เริ่มต้นมาก็รู้สึกกระดากใจแล้ว เรียนพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ นับจากนี้ไป พรรคก้าวไกลจะมุ่งมั่นเดินหน้าทำงานเต็มที่ในฐานะฝ่ายค้าน เราจะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา พร้อมกับผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้าและเตรียมความพร้อมในการเป็นรัฐบาลที่ดีของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งถัดไป ในวันนี้ 28 กันยายน 66 คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่และผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลจึงได้ร่วมประชุมกันเพื่อวางแนวทางการทำงานที่รองรับเป้าหมายของพรรคดังต่อไปนี้ 1. ที่ประชุมร่วมเห็นตรงกันว่า พรรคก้าวไกลควรเดินหน้าเป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน โดยให้หัวหน้าพรรคคนใหม่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อกำกับทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้าน 2. ที่ประชุมร่วมเข้าใจว่าการตัดสินใจดังกล่าวจะทำให้สสจากพรรคก้าวไกลไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ ตามที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตรา 106 3. ที่ประชุมร่วมรับทราบจากหัวหน้าพรรคว่า ทางคณะกรรมการบริหารพรรคได้หารือประเด็นดังกล่าวกับนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลแล้ว โดยนายปฏิพัฒน์ได้แสดงความประสงค์ว่า ต้องการทำหน้าที่ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไป เพื่อผลักดันให้สภามีประสิทธิภาพโปร่งใสและยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นตามนโยบายที่ได้แถลงไว้วันก่อน รวมถึงเพื่อช่วยผลักดันให้กระบวนการตรวจรับอาคารรัฐสภา ซึ่งมีสัญญาก่อสร้างมูลค่าสูงกว่า 12,000 ล้านบาทมีความโปร่งใส 4. ที่ประชุมร่วมเห็นด้วยว่า ภารกิจที่นายปฏิพัฒน์ตั้งใจขับเคลื่อนจะนำไปสู่การยกระดับการทำงานของสภา และเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน แต่ที่ประชุมร่วมยังคงยืนยันถึงความสำคัญของการทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ ซึ่งจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากนายปฏิพัฒน์ยังคงดำรงสถานะเดิมในฐานะรองประธานสภาจากพรรคก้าวไกล 5. ที่ประชุมร่วมจึงมีมติว่า ในเมื่อนายปฏิพัฒน์ยังคงยืนยันความประสงค์จะทำงานในฐานะรองประธานสภาต่อพรรคก้าวไกลจึงจำเป็นต้องให้นายปฏิพัฒน์ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคของพรรคก้าวไกล ตามบทบัญญัติแห่งข้อบังคับพรรคก้าวไกลและรัฐธรรมนูญเพื่อให้พรรคก้าวไกลสามารถทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ได้ อันเป็นเงื่อนไขที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของพรรคหลังจากนี้ 6. ที่ประชุมร่วมหวังว่า แม้นายปฏิพัฒน์จะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลอีกต่อไป แต่เขายังขับเคลื่อนนโยบายตามที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ก่อนถูกรับเลือกโดยสภาผู้แทนราษฎร และต้องวางตนเป็นกลางต่อทุกพรรคการเมืองในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญมาตรา 80 พรรคก้าวไกลขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนมาร่วมกับเราในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกัน สรุปความสั้นๆคือพรรคก้าวไกลขับรองอ๋องออกจากพรรคเพื่อฝากเลี้ยงรองอ๋องกับพรรคอื่น ซึ่งน่าจะเป็นพรรคเป็นธรรม ให้ชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นผู้นำฝ่ายค้านอย่างเต็มภาคภูมิ ใครจะเปลี่ยนประเทศกับพรรคก้าวไกลก็เชิญครับ ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชาเสียแล้ว ไปดูข้อบังคับพรรคก้าวไกลกันหน่อยเพื่อเจออะไรให้ว้าวุ่นเสียวสันหลังกัน ข้อบังคับพรรคข้อ 64 สมาชิกภาพของสมาชิกพรรคสิ้นสุดลงเมื่อ วงเล็บ 1 ตาย วงเล็บ 2 ลาออก วงเล็บ 3 ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 62 เว้นแต่เป็นกรณีมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 96 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญ และเป็นการบวชตามประเพณีนิยม แต่ในระหว่างมีลักษณะต้องห้ามดังกล่าวจะใช้สิทธิ์ในฐานะสมาชิกพรรคมิได้ วงเล็บ 4 ไม่ชำระค่าบำรุงพรรคเป็นเวลา 2 ปีติดต่อกัน วงเล็บ 5 พรรคการเมืองมีมติให้ออกเพราะกระทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงหรือมีเหตุร้ายแรงอื่น วงเล็บ 6 พรรคสิ้นสภาพความเป็นพรรคหรือยุบพรรคการเมืองการลาออกของสมาชิกพรรคตามวรรค 1 2 ให้ถือว่าสมบูรณ์เมื่อได้ยื่นใบลาออกต่อนายทะเบียนสมาชิกพรรคหรือยุบพรรคการเมืองการลาออกของสมาชิกพรรคการเมืองตามวรรค 1 วงเล็บ 2 ให้ถือว่าสมบูรณ์เมื่อได้ยื่นใบลาออกต่อนายทะเบียนสมาชิกพรรคหรือนายทะเบียนพรรคการเมือง การสิ้นสุดของสมาชิกภาพตามวรรค1วงเล็บ 5 หากสมาชิกผู้นั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มติของพรรคต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 3 ใน 4 ของที่ประชุมร่วมของคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สังกัดพรรค ถามพรรคก้าวไกลง่ายๆ ขับรองอ๋องออกจากพรรคด้วยสาเหตุอะไร ตายไม่ใช่แน่นอน ลาออกก็จบเพราะหมดสมาชิกภาพการเป็นสสด้วย ขาดคุณสมบัติตามข้อ 62 ก็ไม่ใช่ ไม่งั้นกกต.คงไม่รับรองให้เป็นสส ไม่เสียค่าบำรุงพรรคอย่างนั้นหรือ ถ้าใช่ยังมีหน้าเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งอยู่ได้ไง ยุบพรรคก็ไม่ใช่ เหลืออยู่ข้อเดียวครับคือวงเล็บ 5 ทำผิดวินัยหรือจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง หรือมีเหตุร้ายอย่างอื่น รองอ๋องทำผิดอะไรร้ายแรง เลี้ยงหมูกระทะ โพสต์รูปกระป๋องเบียร์โชว์หรือไปดูงานสิงคโปร์ ในแถลงการพรรคก้าวไกลไม่ได้บอก แถมยังมีมติขับออกด้วยความชื่นชมว่ารองอ๋องจะไปได้ดีกับตำแหน่งรองประธานสภา แบบนี้เขาเรียกว่าสมคบคิดเพื่อให้ตำแหน่งทางการเมืองอยู่ในกลุ่มตัวเองต่อไป เฮงซวยครับ ไม่สนใจทั้งเรื่องสปิริตและจริยธรรมทางการเมือง เป็นที่รู้กันครับว่าการขับสสออกจากพรรคจะทำกันก็ต่อเมื่อสสคนนั้นกระทำการขัดนโยบายพรรคเหมือนเป็นการลงโทษ กระบวนการเดียวกับที่พรรคอนาคตใหม่เคยขับ4สส มีนางสาวกวินนาถตาคีสสชลบุรี นายจารึกศรีอ่อนสสจันทบุรี พันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาสสจันทบุรี และนางสาวศรีนวลบุญลือสสเชียงใหม่ออกจากพรรคเพราะสร้างความเสื่อมเสีย แล้วรองอ๋องทำเสียหายตรงไหน งานนี้นักร้องต้องขยับแล้วครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty